สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Tarot by Jummy นะคะ คลิปนี้เราก็จะมาอัปเดตความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับเพื่อนๆชาวราศีกรกฎนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังธันวาคม 63 นะคะ เราก็จะมาอัปเดตกันนะว่าความรักของเพื่อนๆนะจ๊ะจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ชาวราศีกรกฎนะคะ การแบ่งวันที่นะใส่ไว้ให้ที่ด้านล่างใต้ description เป็นการแบ่งแบบโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆนะคะ รับชม แบบลัคนาราศีดาวศุกร์ดาวจันทร์นะคะเรารู้สึกว่าพลังงานมันใกล้เคียงกับเรื่องราวที่เพื่อนๆเป็นอยู่ ก็สามารถชมได้นะคะ ไม่ได้ซีเรียสในเรื่องของการแบ่งวันที่นะคะ การอ่านหน้าไพ่ก็เป็นแบบ general reading นะคะ เป็นดวงโดยรวมโดยทั่วไปเนาะ ก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างไม่ตรงเลย อาจจะเกิดหรืออาจจะไม่เกิดกับใครก็ได้นะคะ และพลังงานอาจจะสลับกันเป็น vice versa ได้นะจ๊ะ ก็ขอให้ดูไว้เป็น guideline ก็พอนะคะ อย่าไปอิน อย่าไปซีเรียสกับมันเนาะ เพราะว่ามันไม่ใช่ดวงส่วนตัวของคุณนะจ๊ะ แล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะคะ ทั้ง FC เก่า FC ใหม่เลยนะคะ ขอขอบคุณที่กดติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เลยนะคะ ที่ส่งพลังงานดีๆมาให้กันนะคะ ขอขอบคุณมากๆเลย แล้วก็เพื่อนๆจ๋าอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทาง channel นี้กันนะจ๊ะ โอเคค่ะ เรามาดูกันเลยนะ ขอดูพลังงานความรักนะคะ ของเพื่อนๆชาวกรกฎหน่อยจ้ะ ในช่วงครึ่งหลังธันวาคม 63 เป็นอย่างไรบ้าง ไฮโรแฟนนะคะขึ้นมาเลยใบแรก คุณอาจจะดีลกับชาวราศีพฤษภหรือเปล่า ตามมาด้วย3ดาบ 3ดาบมาทำไม 7เหรียญ 9ดาบมาอีกต่างหาก และ 5ไม้เท้านะคะ พลังงานความรักของเพื่อนๆนะคะ ในช่วงนี้คุณเครียดใช่ไหมอ่ะคิดมากนะวิตกกังวลนอนไม่หลับเลยอ่ะเหมือนกับว่ามันมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ อาจจะเป็นการทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันเกิดขึ้นก็ได้นะคะ ระหว่างคุณกับเขา อาจจะแบบทะเลาะกันมีปากเสียงกัน หรือถ้าไม่ใช่คุณกับเขาทะเลาะกัน ก็อาจจะเป็นคนรอบข้างอ่ะเพื่อนฝูงญาติพี่น้องก็ได้นะจ๊ะที่เข้ามา ทำให้เรื่องราวของคุณนะมันมีปัญหาเกิดขึ้นนะแล้วก็แบบ ค่อนข้างแบบ บานปลายเนาะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องมากมายเลยอะ ในความรักของคุณ แล้วก็ในบางท่านนะคะ อาจจะมีปัญหาในเรื่องของผู้ใหญ่นะ อาจจะมีผู้ใหญ่พ่อแม่ฝั่งคุณพ่อแม่ฝั่งเขาญาติผู้ใหญ่ฝั่งคุณฝั่งเขานะคะ ที่เข้ามา เหมือนกับ ไม่เห็นด้วยอะในความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ก็เลยทำให้เกิดความขัดแย้งกัน ในความสัมพันธ์นี้ แล้วก็ในบางคู่บางเคสนะคะ <coughs> อาจจะเป็นในเรื่องของการที่แบบมันมีรักซ้อนรักแทรกอะ อาจจะแบบ มีใครมาซ้อน มาแทรกเข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนก็เป็นไปได้นะจ๊ะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณนี้นะคะคุณเองก็พยายามเนาะประคบประหงมความสัมพันธ์นี้มานะพยายามจะดูแลเอาใจใส่นะคะห่วงใยคนรักของคุณมาตลอดนะ แต่ว่าตอนนี้มันน่าจะ หยุดชะงักอะความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่อะ มันเหมือนกับคุณ ต้องมาหยุดคิดอะแล้วก็มาทบทวนตัวเองอีกครั้งอะว่า คุณอะทุ่มเทให้เขามากมายขนาดนี้เนาะ แล้วได้อะไรกลับมาบ้าง เขาเคยให้อะไรเรากลับมาบ้างไหม เขาเคย ทำอะไรดีๆกลับมาให้เราบ้างไหม ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณแบบค่อนข้างคิดแล้วก็ถามตัวเองหนักมากอะ ว่าแบบเฮ้ย มันควรจะเอายังไงดีกับความสัมพันธ์นี้เนี่ยจะทิ้งไปก็เสียดายเสียดายเวลา แบบเหมือนกับว่า กลัวการเริ่มต้นใหม่อะ แต่ถ้าจะให้ไปต่อคุณเองก็ต้องถามตัวเองอีกว่าเฮ้ยไปต่อแล้วมันจะไปยังไงอะมันมีแต่ปัญหา แบบรุมเร้าเข้ามามากมายเลยอะแล้วก็แบบ มีแต่การแบบทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งอะไรกันอะไม่เข้าใจกันเนาะ ช่วงนี้ก็แบบเป็นสภาวะที่เครียดมากๆเลยนะคะ ก็อาจจะต้องดูแลสุขภาพด้วยนะจ๊ะอย่าเครียดมากจนเกินไปนะก้าวดาบเนี่ยอาจจะแบบเป็นไมเกรนได้เนอะเดี๋ยวจะปวดหัวนะคะเดี๋ยวสุขภาพเสียนะ ไปต่อค่ะเราไปดูพลังงานความรักในฝั่งของใครคนนั้นกันบ้างนะคะ พลังงานความรักในฝั่งของใครคนนั้นเป็นอย่างไรกันบ้าง เด็กถือถ้วย เดวิลมานะจ๊ะคุณอาจจะดีลกับชาวราศีมังกรหรือเปล่า หรือว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่แบบ มันผิดศีลธรรมไหมมันเป็นในเรื่องของกิเลสตัณหาไหม หนึ่งดาบนะคะ King of Cup และ 8 เหรียญ พลังงานความรักนะคะ ในฝั่งของใครคนนั้นนะ เหมือนว่าตัวเขาเองนะคะ ตัวเขาน่าจะเป็นคนที่เจ้าชู้กรุ้มกริ่มนะ คนที่คุณดิวอยู่ด้วยเนี่ย เขาอาจจะเป็นคนที่แบบมีคู่ มีเจ้าของ มีครอบครัวอะไรอยู่แล้วด้วยหรือเปล่าอะ แล้วก็แบบว่า มาแบบ มาหว่านเสน่ห์ใส่คุณเนาะ ทำให้คุณแบบไปตกหลุมรักเขาอะ คนคนนี้นะคะ ที่คุณดิวอยู่ด้วยนะ เขาเป็นคนที่แบบมีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่คารมดีอะ เป็นคนที่ดูอบอุ่น friendly นะคะ ดูอัธยาศัยดี ช่างพูดช่างคุย เป็นคนคุยสนุกอะ ก็เลยอาจจะทำให้แบบ หลงคารมเขาได้ง่ายๆนะ ในความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ Devil มันขึ้นมานะ แน่นอนแหละ มันมีทั้ง3ดาบ มันมีทั้ง Devil อะ มันอาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่มันไม่โอเคเนาะ บางทีมันอาจจะเป็น toxic relationship นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่แบบ มันเต็มไปด้วยกิเลสตัณหาราคะเนาะ แต่ว่าความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณกับเขาอะก็สานความสัมพันธ์กันมา ต่อเนื่องยาวนานระยะเวลาหนึ่งแล้วนะ ตัวเขาเองนะคะ เหมือนกับว่าตอนเนี้ย ตัวคุณน่ะ น่าจะแบบนิ่งเงียบใส่เขาแหละ แล้วก็ไม่พูดไม่คุยอะไรกับเขาอะ ก็เลยทำให้ตัวเขานะคะ ค่อนข้างว้าวุ่นใจเหมือนกันนะ เห็นเขาดูนิ่งๆนะคะ แต่ในใจเขาก็ดูแบบ ร้อนรุ่มอยู่เหมือนกันนะ เหมือนเขาก็มีการแบบไปแอบตามสืบตามส่องเรื่องราวของคุณนะ เพราะว่าคุณแบบเงียบใส่เขานิ่งใส่เขาอะ เหมือนตัวเขานะคะ อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณไปต่อนะ แล้วก็เหมือนกับว่าอยากจะ ขอโอกาสในความรักความสัมพันธ์เนี้ยอีกครั้งหนึ่งเนาะ มันอาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่แบบ ถ้ามันไม่ได้มีในเรื่องของใครที่แบบมีเจ้าของ หรือว่าไม่ได้มีในเรื่องของรักสามเศร้าอะไรเข้ามานะคะ ความรักระหว่างคุณกับเขาอะก็ค่อนข้างเป็นความรักที่แบบว่ามันอาจจะเป็นในเรื่องของความรักความหลง การหลงในรูปร่างหน้าตานะคะ หลงในเซ็กส์นะคะ เรื่องบนเตียงนะคะ อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ที่แบบ เขารู้สึกว่าแบบ คุณน่ะ ตอบสนองเขาได้ดีนะ ในสิ่งที่เขาต้องการ ประมาณนั้น แต่ดูแล้วคนคนนี้เขาเป็นคนที่แบบว่า คารมอ่ะ ใช้คารมคำหวานน่ะ ที่แบบมาพูด หวานล้อมเนอะ พูดจา หวานหูเงี้ยให้คุณแบบ ตกหลุมรักเขาอะ ทีนี้เรามาดูเอาคำนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้น กับคุณทั้งคู่แนวโน้มความสัมพันธ์ จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง อัศวินดาบนะคะ10ไม้เท้า ควีนถือดาบนะคะ3ดาบขึ้นมาอีกแล้ว เอ๊ะทำไมมันคล้ายๆราศีมิถุนเมื่อกี้นี้เลยอะ ชาวกรกฎคุณดิวกับชาวมิถุนหรือเปล่าอะ ทำไมพลังงานดูแบบ3ดาบเหมือนกันเลย และจัสติสนะคะ คุณจะอาจจะดิวกับชาวราศีตุลนะ แนวโน้มนะคะ สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะ เหมือนกับว่า มีคนที่ ลุกขึ้นมานะคะ เรียกร้องต้องการความยุติธรรมในความสัมพันธ์แล้วแหละ ถ้าเป็นในฝั่งของคุณนะคะ ที่เข้าไปพัวพัน ถูกเขาดึงเข้าไปพัวพันในพลังงานความรักที่มัน เป็นรักสามเศร้าเป็น third party อ่ะ ตัวคุณก็เหมือนกับว่าตัวคุณ จะลุกขึ้นมาทำอะไรให้มันชัดเจนแล้วนะ จะทวงคืนความยุติธรรมให้กับตัวคุณเอง เพราะคุณบอกว่า มันไม่ยุติธรรมกับตัวคุณเลย ตัวฉันน่ะเป็นคนที่โสดนะ ทำไมฉันถึงต้องมาเจอกับคนที่แบบมีเจ้าของมีคู่อะไรอยู่แล้วเนี่ย แล้วก็มาดึงเข้าไปพัวพัน อยู่ในความรักความสัมพันธ์ที่มัน สามเศร้า คุณบอกว่า คุณจะตั้งกำแพงใส่แล้วนะ แล้วถ้าเกิดว่ามันไม่มีความชัดเจนอะไรในความสัมพันธ์เนี้ย คุณก็พร้อม ที่จะตัดจบแหละ เพราะเหมือนกับว่าตัวคุณเองไม่ยอมอีกแล้วเนอะ รู้สึกว่ามันหนักมันเหนื่อยนะคะ ความสัมพันธ์นี้นะ ตัวคุณอาจจะต่อสู้มาอย่างยาวนานแล้วนะ กับความสัมพันธ์เนี้ย เหมือนพยายามจะแบบอดทนให้ได้มากที่สุดอะ เพราะคิดว่าการอดทนมันน่าจะทำให้คุณแบบ ได้รับชัยชนะได้รับผลสำเร็จอะ แต่สุดท้ายแล้วอะยิ่งคุณอดทนมากเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งเอาเปรียบคุณมากเท่านั้นนะ ทำให้ตัวคุณแบบเริ่มมาคิดแล้วแหละ ว่า เฮ้ย ถ้ามันจะเป็นอย่างเงี้ยต่อไปอะ มันก็คงไม่ดีกับชีวิตเราอย่างแน่นอน การที่เราแบบทุ่มเททำอะไรไป ด้วยความตั้งใจอะ เราก็ควรจะได้อะไรดีๆกลับมาใช่ไหมคะ แต่ถ้าทุ่มเทไปเนาะ แล้วมัน ได้แต่ความผิดหวังเจ็บปวดเสียใจกลับมา ตัวคุณเองก็คงไม่ยอมแล้วแหละ เหมือนกับว่า แนวโน้มอะ เหมือนตัวคุณ จะไปคาดคั้นถามหาความชัดเจนจากอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะคะ ว่าเขาจะให้ความชัดเจนกับคุณไหม แต่ก็อาจจะต้องระมัดระวังนะคะ ในเรื่องของการใช้อารมณ์และคำพูดเนาะ อาจจะต้องแบบว่า ไปถามเขาว่าถามได้ แต่คุณอาจจะต้องมีวิธีที่ชาญฉลาดนะคะ ในการที่จะไปคาดคั้นหาคำตอบ จากคิงถ้วยคนนี้ คนที่เขาแบบ มีความกระล่อนเนาะ อาจจะต้องแบบมีวิธีนะคะ ที่จะต้องแบบ แบบ พูดครั้งเดียวนะคะ แล้วให้มันจบนะคะ ให้มันเด็ดขาดให้มันชัดเจนอะ ถ้าคุณไปแบบว่า ไม่มีแผนการนะคะ บางทีคุณก็อาจจะถูกเขา <laughs> ใช้คำพูดนะคะ หวานหูเนาะ กลับมาทำให้คุณใจอ่อนได้อะ ก็อาจจะต้องแบบว่าเตรียมการนะคะ ล่วงหน้าเนาะว่าจะถามเขา แต่จะถามเขาด้วยวิธีไหนนะ ที่จะแบบ จัดการกับคนคนนี้ได้อยู่หมัดนะ ในบางคู่นะคะ Justice ขึ้นนะ ในบางคู่นะคะ ถ้าใครที่แบบว่า แต่งงานกันนะคะ เป็นสามีภรรยากันเนาะ แล้วถ้าเกิดว่าแบบคุณแบบไปรู้มาว่าคนของคุณแบบมีคนอื่นนะคะ บางคู่นะก็อาจจะมีเกณฑ์ว่าอาจจะเป็นในเรื่องของการฟ้องหย่านะคะ เพราะว่ามันทนไม่ไหวแล้วเนอะ เจ็บปวดมานานแล้วนะคะ กับ ความทุกข์ใจเนี่ยคุณแบกมันมานานแล้วอะคุณไม่อยากจะแบกมันอีกต่อไปแล้วเนอะความรู้สึกนี้นะคะ อยากจะปลดแอกให้ตัวเองแล้วเนาะ ทีนี้เราไปดูสิ่งที่เขาอยากบอกคุณนะคะ5ใบ อ๋อเดี๋ยวสิเรายังไม่ได้บอกเลย คนที่เข้ามามีอิทธิพลกับความรักความสัมพันธ์ของคุณในช่วงนี้นะคะ ก็อาจจะเป็นชาวธาตุดินนะคะพฤษภกันมังกร ชาวธาตุลม มิถุนตุลกุม ชาวธาตุไฟก็มานะคะ เมษสิงห์ธนูนะ ประมาณนี้ แล้วก็เนี่ย อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำด้วยก็ได้นะจ๊ะ มีนกรกฎพิจิกนะคะ เราไปดูสิ่งที่เขาอยากบอกคุณนะคะ ถ้าใครคนนั้นบอก อะไรคุณผ่านคลิปนี้ได้ เขาอยากจะบอกกับคุณว่า The Fool นะคะ 7ถ้วย อัศวินเหรียญ 3เหรียญ และ1ถ้วย สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณนะคะ เหมือนเขาว่าอยากบอกว่าเขาเองก็อยากจะปลดปล่อยตัวเองให้มันเป็นอิสระแล้วแหละ เขาบอกว่าเขาอยากจะขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งได้ไหมในความสัมพันธ์นี้ เหมือนเขาอยากจะมาขอโอกาสคุณนะ เหมือนเขาจะแบบพยายามจะทำอะไรให้มันดีขึ้นนะ พยายามจะมาทำนั่นทำนี่ พยายามจะมาเอาอกเอาใจคุณนะ ให้คุณรู้สึกดีขึ้น เขาบอกว่าเขาอยากจะขอปรับความเข้าใจกับคุณนะคะ อีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้นะคะ เขากำลังคิดหาวิธีที่จะเข้ามาง้อขอคืนดีกับคุณอยู่อะ เขาแบบ กำลังแบบฟุ้งซ่านเลยนะ ว่าจะง้อคุณยังไงดี เพราะเขากลัวจะเสียคุณไปนะ แต่ทีเนี้ย ถ้าเขากลับมาง้อคุณอีกครั้งหนึ่งเนาะ ก็อาจจะต้องอยู่ที่ตัวคุณแล้วนะว่าคุณจะแบบ ดาบที่คุณถือไว้อะคุณจะแบบกำไว้แน่นหรือเปล่าอะถ้าคุณไม่อยากได้ความสัมพันธ์แบบนี้แล้วจริงๆเนาะ ก็คงจะต้องแบบ ใจแข็งอะ เพราะดูแล้วอะเขาก็จะเข้ามาง้อขอโอกาสคุณอีกครั้งหนึ่งแบบมาแบบเนียนๆนะคะทำเหมือนแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นอะไม่ได้ว่าจะมาเคลียร์อะไรกับคุณนะ แต่เหมือนเขาจะแบบ มาทำอะไรให้คุณรู้สึกดีให้คุณรู้สึกหายโกรธเขาอะ แต่ว่าในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันแบบ ยังพัวพันกันอยู่มันก็ยังคาราคาซังอยู่อย่างนั้นนะ เพราะว่าเขาไม่ได้อยากจะไปแตะในเรื่องของ การแก้ไขปัญหาเหล่านั้นเขาแค่อยากจะทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นแล้วก็ทำให้คุณแบบยอมกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งอะ คุณทั้งสองคนนะคะบางทีนะคุณอาจจะเป็นคนที่อยู่ในที่ทำงานเดียวกันด้วยก็ได้เนาะสามเหรียญเนี่ย อาจจะแบบอยู่ในบริษัทออฟฟิศเดียวกันนะคะหรือว่าบ้านอยู่ใกล้กันอะไรประมาณนี้อาจจะแบบยังสวนกันไปสวนกันมาอยู่นะคะ อาจจะแบบพบเจอกันเนาะแต่แบบก็ยังไม่ได้ คุยอะไรกันนะแต่เหมือนเขาจะหาจังหวะเวลาที่จะเข้ามาง้อคุณเนี่ยแหละอาจจะกำลังเล็งๆไว้อยู่นะว่าแบบโอกาสไหนเหมาะๆอะไรเงี้ย ก็จะเข้ามาง้อคุณ เขาอาจจะมีอะไรเอาอะไรมาเซอร์ไพรส์คุณสิ่งที่คุณอยากได้อะอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็แบบหวังว่าคุณจะแบบให้อภัยเขาด้วยสิ่งสิ่งนั้นเอาสิ่งของมาล่ออะไรประมาณนั้นนะคะ ทีนี้มาดูในฝั่งของคุณบ้างดีกว่า สิ่งที่คุณอยากบอกเขากลับไป5ใบถ้าคุณบอกเขา ผ่านคลิปนี้ได้คุณอยากจะบอกเขากลับไปว่าอะไรคะ1เหรียญ6เหรียญ2เหรียญ6ดาบและ The Chariot คุณอาจจะดีล กับชาวกรกฎด้วยกันหรือว่าอาจจะหมายถึงตัวคุณเองก็ได้นะจ๊ะชาวกรกฎ คุณอยากบอกเขากลับไปว่าเราสองคนนะมีความแตกต่างกันมากมายเลยอาจจะมีในเรื่องของระยะทางเข้ามาเป็นอุปสรรคปัญหาระหว่างคุณทั้งสองคนก็ได้นะคุณทั้งสองคนอาจจะเป็นรักทางไกลกันก็ได้อะก็เลยอาจจะทำให้ อีกฝั่งหนึ่งของคุณแบบนอกลู่นอกทางไปเนาะเพราะว่าอยู่ไกลกัน คุณอยากบอกว่าเราสองคนนะมีความแตกต่างกันอย่างมากมายเลย ต่างกันทั้งในเรื่องของเชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรมอายุสังคมนะคะ ฐานะการศึกษาการงานการเงิน ต่างกันแบบหลายเรื่องมาก คุณบอกว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นคุณรับไม่ได้นะ เพราะว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นอะไรที่แบบ รักๆเลิกๆอะมาหายๆนะคะ มาหลายครั้งแล้วเนาะวนๆเวียนๆกันอยู่อย่างเงี้ยมันไม่ไปไหนสักที แต่ว่าครั้งเนี้ยคุณบอกว่า คุณรับไม่ได้ คุณบอกว่าคุณขอออกไปจากสถานการณ์นี้ก่อน ขอออกไปจากตรงนี้ก่อน ยัง เหมือนกับว่า เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นน่ะทำให้คุณตัดสินใจแบบออกไปจากความสัมพันธ์เนี้ย ขอเป็นฝ่าย ถอยออกไปอ่ะ ขอเป็นฝ่ายหันหลังจากไปอ่ะ คุณอาจจะแบบน้อยใจเขาเนาะที่เขาแบบว่าไม่ให้ความสำคัญกับคุณ แต่คุณน่ะก็อยากบอกอีกแล้วว่า ความสัมพันธ์ของเราสองคนน่ะ มันก็คงจะเป็นในรูปแบบนี้แหละ รักๆเลิกๆอ่ะ มันเป็นอย่างเงี้ยกันมาหลายรอบแล้วเนาะ แล้วถ้าเกิดว่าเขากลับมาขอโอกาสคุณอีกครั้งหนึ่ง ถ้าเขากลับมา คุณก็จะให้อภัยเขาอยู่ดีแหละ เพราะคุณเองก็ยังแบบ มีความลังเลใจอยู่นะ ว่า จะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้ดี แต่ว่าถ้าจะให้แบบ ตัดความสัมพันธ์นี้ทิ้งไปเลยอ่ะ คุณเองก็ยังทำใจไม่ได้เนาะ แต่ถ้าเขากลับมา ถ้าเขาพิสูจน์ตัวเองได้นะ แล้วก็กลับมาด้วยความจริงใจ จริงๆ เหมือนคุณจะดูจากตรงนี้แหละ ความจริงใจของเขาเป็นหลักเนี่ย เหมือนคุณจะดูนะ ว่าถ้าเขากลับมานะคะ อีก ครั้งหนึ่งเนี่ย ถ้าเกิดว่าเขาแบบทำตัวดีขึ้นนะคะ ดูแลเอาใจใส่คุณดีขึ้นนะ ไม่ทำอะไรที่มันแบบนอกลู่นอกทางเหมือนอย่างที่ผ่านมาอีก คุณเองก็อาจจะให้อภัยเขานะ เพราะว่าคุณน่ะเป็นคนใจดีอ่ะ เป็นคนที่แบบว่า ดูแล take care เขามาโดยตลอดเนาะ คุณเป็นผู้ให้อ่ะ ให้เขาทุกสิ่งทุกอย่างเลยอ่ะ เป็นคนที่แบบ ให้ทั้งความรักความอบอุ่นนะคะ ให้ทั้ง เวลา ให้แม้กระทั่งทรัพย์สินเงินทองอ่ะ แล้ว เนี่ยแหละมันเป็นสิ่งที่ เขาอาจจะรู้สึก ชอบอะที่คุณเป็นคนแบบนี้แหละ คุณเป็นคนที่แบบ ใจดีเนาะ เขาก็เลยแบบว่าอยากจะกลับมาขอโอกาสคุณอีกครั้งหนึ่งนั่นนะ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าเขารู้ว่าคุณเป็นคน ใจดีไง ถ้าเขากลับมาขอโอกาสคุณก็ต้องใจอ่อนให้เขาอะอาจจะเป็น อันเนี้ยมันอาจจะเป็นจุดของคุณนะ ที่เขาแบบจับจุดคุณได้อะ แต่ก็นั่นแหละจากหน้าไพ่แล้วอะถ้าเขามาขอโอกาสคุณด้วยความจริงใจจริงๆคุณเองก็พร้อมจะให้โอกาสให้อภัยกับเขาอีกครั้งหนึ่งนะแต่ว่าเขาต้องพิสูจน์ตัวเองให้ได้ก่อนนะคะว่ากลับมาเนี่ยจะต้องแบบว่า ปรับปรุงตัวใหม่นะจะไม่ทำตัวแบบว่า เหลวไหลเหมือนอย่างที่ผ่านมาเนาะ อ่ะเรามาดูไพ่ Romance Angel นะคะไพ่อยากจะแนะนำอะไร เพิ่มเติมให้กับเพื่อนๆ เป็นไพ่ True Love นะคะ You deserve love และ Give your relationship a chance อ่ะก็ลองกันดูนะคะว่ายังให้อภัยกันได้อยู่ไหมเนาะ ถ้าเกิดว่าเขา จะกลับมาเนาะคุณเองก็คงต้องตั้งเงื่อนไขกับเขานะคะอย่าไปให้แบบกลับเข้ามาง่ายๆนะเดี๋ยวเขาก็จะแบบว่าได้ใจเนาะจะทำผิดแบบเดิมอีกนะคะ ก็ให้อภัย นะ แล้วก็ให้โอกาสนะคะในความรักความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งคุณน่ะเป็นคนที่คู่ควรกับความรักนะคะแล้วก็ความรักความสัมพันธ์นี้ถ้าเกิดว่า มันได้มีการแบบว่าพัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงกันจริงๆเนาะถ้าเขากลับมาแบบ เปลี่ยนไปแล้วจริงๆอ่ะคนเก่าคนเดิมที่เคยทำตัวไม่ดีเกเรอ่ะคนคนนั้นแบบได้ตายไปแล้วแล้วเขาแบบเปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่จริงๆอ่ะมันก็โอเคนะคะคนคนนี้ก็น่าจะเป็นคนที่แบบ เป็นความรักแท้ กับคุณนั่นแหละ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูด้วยนะคะว่าพฤติกรรมเขามันเปลี่ยนไปจริงหรือเปล่าเนาะ ถ้ามันเปลี่ยนไปแล้วจริงๆนะ คุณก็ให้อภัยเขาไปเถอะ แต่ถ้าท่านใดที่บอกว่าไม่ให้อภัยแล้วนะคะไม่ให้อภัยแล้วก็ไม่เป็นไรเนาะ ก็ไปมองหาคนใหม่ไปเลยนะจ๊ะ อะไรที่มันแบบว่า ไม่ดีไม่อยากได้กลับมาแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะก็ปล่อยเขาไปเนาะ ขอไพ่ Magical Time หน่อยค่ะ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติม Pilgrimage นะคะ บางทีเปรียบไปแล้วชีวิตของคนเรามันก็เหมือนกับการเดินทางเนาะ บางครั้งนะคะเราก็ต้องออกเดินทางไปเพื่อไปหา สิ่งที่เราแบบ ค้นพบอะเหมือนกับว่าแบบ ออกเดินทางเพื่อตามหาอีกครึ่งหนึ่งของชีวิตเนาะ ถ้าเราแบบว่าหยุดอยู่กับที่นะคะบางทีมันก็คงจะไม่เจออะไรเนาะแต่ว่าสำหรับความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่แล้วอะ คุณทั้งคู่อะก็ได้เดินทางกันมาไกลแล้วนะ ฉะนั้นนะคะ ถ้าไม่ได้อยากจะทิ้งความสัมพันธ์นี้ไปเนาะก็ ลองกันดูอีกสักครั้งนะคะ เพราะว่าบางทีใครคนนั้นเขาอาจจะเป็น อีกครึ่งหนึ่งของชีวิตคุณนั่นแหละที่แบบ เดินทางตามหากันมานานแล้ว แล้วก็เจอกันแล้ว แต่มันก็อาจจะมีอุปสรรค อะไรที่มันเกิดขึ้นเนาะระหว่างทางของคุณทั้งคู่นะคะ มันอาจจะเป็นบททดสอบ ให้กับความรักของคุณทั้งคู่นั่นแหละ ก็ขอให้มีสตินะคะ แล้วก็ขอให้พยายามประคับประคองนะคะ ความรักนะ ให้มันไปในทิศทาง ที่ถูกที่ควรเนาะ โอเคนะคะ พลังงานความรักของเพื่อนๆนะคะ ก็เป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็คลิปนี้นะคะ เป็นคลิปส่งท้ายปลายปีแล้วนะคะ ก็ขออวยพรปีใหม่เพื่อนๆล่วงหน้าผ่านคลิปนี้เลยนะคะ ขอสวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะ ก็ปีใหม่นี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆนะคะ พบเจอแต่เรื่องราวดีๆ พบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ได้พบเจอเพื่อนใหม่ๆกัลยาณมิตรใหม่ๆนะคะ แล้วก็ขอให้มีหน้าที่การงานนะคะ ที่ก้าวหน้ามั่นคง เงินทองไหลมาเทมานะคะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสมดังปรารถนาทุกประการ สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนเลยนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ